คลิปเสียงนะครับ MTX ร้อยยี่สิบห้าครับรีวิวนะครับผม คันนี้ชุดสีเบิกใหม่ทั้งคันนะครับชุดสีแท้เบิกนะครับ ทางทำสี ทู เค นะครับ เงาๆนะครับผมบอกหุ้มใหม่ครับ แข้งหลังไฟเลี้ยวครบนะครับ เบรกไฟเบรกติดนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าแท้นะครับ นี่ครับรถโดยรวมสวยนะครับ ยางหน้าดอกเต็มนะครับ ยางหลังดอกเต็มครับ ไฟติดครบนะครับคันนี้ เครื่องครับ เปิดกุญแจครับ เครื่องติดนะครับ เดี๋ยว เลี้ยวติดนะครับ เลี้ยวหลังครับ ไฟติดครบครับ สูงต่ำได้หมดนะครับ ลองดับสตาร์ทใหม่ครับ ครับครับสตาร์ทใหม่ครับ เครื่องติดนะครับ ไม่บีบออกนะครับ ครับ สวยงามมากครับ ครับ โซ่สเตอร์โซ่เปลี่ยนใหม่นะครับสเตอร์เต็มอยู่นะครับผม ขอบคุณครับ